สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับตั้มคนติดดินนะครับคลิปนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูการประกอบเจ้าตัวเบสซับ
KW181
นะครับตัวนี้ผมก็ทำการลองพรมอย่างดีนะครับ ก่อนที่ผมจะวางเพจหลบฝนลงไปนะครับ ตัวนี้ก็คือลองนะครับ เพราะว่าไม่ให้ลมรั่วออกมาด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้มันสนิทนะครับ ไม่ทำให้เสียงเพจมันดังนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ให้ลมออกหลังนะครับ ผมตัวนี้ก็คือผมลองอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะทำหรือว่าจะส่งให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบ้าหลุมนะครับ คุณลูกค้าอยากได้เป็นเบ้า4 นิ้วก็จัดไปดีครับ ผมไม่เคยขัดอยู่แล้วนะครับ ผม พี่ๆน้องๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น KW181 นะครับ ตัวนี้เป็นเบสสายร้านอาหารนะครับ ตัวนี้เถ้าแก่ผมเดินเข้ามาบอกว่าให้เติมใยตรงนี้หน่อย เติมพรมตรงนี้หน่อย เพราะว่าลูกค้าเล่นร้านอาหารอยากให้ลูกค้าได้เบสนุ่มลึกก็จัดไปสิครับ จะรออะไรครับ ผมก็รีบไปเดินไปเอาพรมมาเลยนะครับ แล้วก็ยิงแม็กตัวยูอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผมประกอบเองกับมือเลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของไม่ดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ซื้อของจากร้านผมได้ของดีๆ ไปใช้กันหมดทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม้ที่เราใช้กันทำนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสีที่เราทำนะครับ ผมทำมาจากสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็พ่นสีระเบิดกันน้ำไม้อัดภูเขาขนาด 20 มิลนะครับ ตัวนี้พี่ๆน้องๆได้เบสนุ่มลึกกระชับแน่นอนนะครับ ผมลงมือประกอบเองกับมืออย่างนี้นะครับพี่ๆน้องๆเห็นไหมผมก็ทำการยิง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 นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ให้ เราต้องยิงให้ละเอียดนะครับ ถ้าเรายิงไม่ละเอียดเสียงก็จะหายจะจมไปกับพรมนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมยิงเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆน้องๆนะ ตัวนี้ก็เป็นเฟสปลั๊กอยู่ในตู้นะครับ ผมตัวนี้ก็คือใยจะทำให้เสียงมันนุ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมนี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ยิงไว้ทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องไปดู ดอกที่เราจะประกอบนะครับ ผมวันนี้ก็ซับอินซีซีรีส์2นะครับ ตัวนี้ก็คือซับ2นั่นแหละครับ ตัวนี้ก็คือ 1,200 วัตต์ไว้4โค้งหล่ออย่างดีนะครับ ตัวนี้เบส หนักๆนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าปิดหน้าเปิดนะครับ ดอกตัวนี้เอาอยู่นะครับ ผม สมราคาแน่นอนนะครับ ดอกละ 3,500 นะครับ ตัวนี้ก็คือดีนะครับ ผมสายตัวนี้ก็คือสายแล้วหมดนะครับ เพราะว่าร้านส่งมาไม่ทัน แต่ว่าตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือทองแดงล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสายที่ทองแดงล้วนๆแท้ๆนะมันไล่ตะกั่วนะหรือว่าเรามาบัดกีนะมันก็จะติดง่ายนะครับพี่ๆน้องตัวนี้ก็คือเราไล่ตะกั่วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการใส่ดอกนะครับ ตัวนี้มีข้อเสียนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องได้แกะไม้ด้านล่างนะครับ ผมคือว่าแงะไม้ด้านล่างออกมานั่นแหละครับนี่เห็นไหมครับ ผมก็จะ แงะอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ดอกนะครับ เพราะว่ามันติดขัดนะครับ ผมก็ยิงแม็กนะครับแม็ก30นะครับหรือว่าจะเป็นน็อตก็ได้นะครับ ยึดด้านในนะครับเนี่ยเลยนะครับ ยึดแบบด้านบนที่ผมยึดไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะนับดอทนะครับมายิงดอกนะครับ อยากจะบอกว่าน็อตที่ผมใช้ยิงนะครับ ก็จะเป็น หัวบล็อกเบอร์8นะครับ ตัวนี้ก็ยาวนะครับ ยิงแล้วไม่กระพือไม่หลุดไม่ล่อนแน่นอนนะครับพี่ๆน้องดอกนี้เอาอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นไม้อัดอย่างดีนะครับ ติดทนทานนะครับพี่ๆน้องๆนะเห็นไหมครับผม ผมก็จะยิงยิงไปอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆน้องคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะแนะนำสายร้านอาหารนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากนะครับพี่ๆน้องๆก็อยากจะแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆเป็นยังไงบ้างครับผมให้ดูทุกขั้นตอนในการที่ผมใส่หรือว่าการที่ผมทำพี่ๆน้องๆชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากได้เบสดีๆก็ต้องแนะนำร้านผมนะครับพี่ๆน้องๆเบสนุ่มลอยเสียงกระซับนะครับพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ เพื่อสนับสนุนช่องผมก็ได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาครับผม